นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทองที่ฉันปองมาสู่
อีเป็น
เจ้าค่ะ
โอ้ย ผีบ้ามึงเอ้ย อีพุทธมันไหน มึงทำท่าทำทีเหมือนเจ้าของบ้านเลยนะนั่นน่ะ มึงเป็นขี้ข้ากูกูเป็นเจ้านายเมืองอีผีโรงเรียนมึงไง
หญิงเอ็นไปไหนมาเจ้าค่ะ
กูไปเกาหลีมา
พูดอะไรน่าเกลียดเป็นผู้หญิงยิงเรือจะไปเกาทำไมทำไมไม่หาสีมาทาเจ้าค่ะ
โอ้ยกูไปประเทศเกาหลีมา
อ๋อไปประเทศเกาหลีมา
เออ
ก็ไหนบอกว่าหญิงเอ็นกลับมาแล้วตั้งนานนี่เจ้าค่ะ
กูติดคอยเบ็ดอยู่
โคโอ๊ยโควิดเจ้าค่ะ
นั่นแหละกูโดนกักตัว
เอ้าเขากักแค่สิบสี่วันนี้เจ้าค่ะ
แต่กูก็กักลืมไปเลยเขาไม่รู้ว่าเขากักกูนานเท่าไหร่เนี่ย
เอ้าแล้วเขาหญิงเอ็นไปกักไว้ไหนเจ้าค่ะ
นู่นกลางทะเลนู่นตากแดดแมบแมบผิวกูแห้งหมดเลยเขาฆ่าเสีย
แล้วหญิงเอ็นกลับมาได้ยังไง
อีโง่กูก็ลอยน้ำมาตัว
เอ้าหญิงเอ็นไม่กลัวฉลามกัดเลยเจ้าคะ
โอ้ยตอนนั้นกูเห็นฉลามจริงๆด้วยแหละไอ้เป็น
ขนลุกเลย
มันลอยมาใกล้ๆกูนะกูเลยแกล้งตายมันเลยไม่กัดกู
สงสัยมันคงคิดว่าหญิงเอ็นเป็นซากศพมั้งเจ้าคะ
นี่แหละความสกปรกทำให้กูรอดชีวิตมาได้มึงรู้ไหม แล้วไปไหนกันหมดเลยบ้านมันไม่อินซิมเลยนี่
อ๋อวันนี้เป็นวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งพวกเราทั้งหลายจะ
ว้ายอีบ้า มึงจะร้องเพลงหาพ่อมึงเลยกูไม่มีอารมณ์กับมึงนะ
อ๋อวันนี้เป็นวันเพ็ญเดือนสิบสองเขาออกไปลอยประทีปกันหมดค่ะหญิงเอ็น
เอาวันเพ็ญเดือนสิบสองต้องไปลอยกระทงแล้วไปลอยประทีปอะไรที่ไหนนั่น
โอ้ย กระทงกับประทีปมันก่อนเดียวกันนั่นแหละหญิงเอ็นอย่างโง่หลายถ้าเป็นคนอื่นโง่ขนาดนี้จะตีนเด็กไปตั้งนานแล้วนะเจ้าค่ะ
ขอโทษค่ะคุณรับใจ นี่แหละนี่แหละเนี่ยนี่แหละที่ท่านเศรษฐีไม่มาหากูกูน้อยใจรู้ไหม
พูดชัดๆสิค่ะหญิงเอ็นท่านเศรษฐี
ท่านเศรษฐีนั่นแหละ
เอาเสียหีก็เสียหีอย่างหีสีก็แล้วกันนะเจ้าค่ะ
กูน้อยใจไม่มาหากูเลยหลายเดือนแล้วกูถามมึงไงกูไม่สวยตรงไหนอีเป้กูไม่สวยตรงไหน
หญิงเอ็นเจ้าความจริงหรือโกหกเจ้าคะ
มึงพูดความจริงมา
ถ้าความจริงหญิงเอ็นไม่สวยเลยค่ะ
งั้นกูเอาโกหกดีกว่า
ถ้าโกหกหญิงเอ็นสวยสวยเจ้าค่ะ
กูว่าแล้วกูต้องสวย มึงเป็นคนรับสายที่รู้ใจกูเหลือเกินอีตอแหล มึงรู้ไหมถ้ากูถูกรางวัลที่หนึ่งกูจะพามึงเหมารถไปยามลุงพลนะกูดีใจขนาดนี้
จะไปทำไมเขาไปกันหมดบ้านหมดเมืองแล้ว
กูจะไปสร้างห้องน้ำให้ลุงพล
เขาสร้างเสร็จแล้ว
เอากูจะไปติดกล้องวงจรปิดให้ก็ได้
จะไปติดทำไมเขาไปติดให้แล้ว
กูจะไปติดในห้องน้ำลุงพลแล้วกูไปนอนอยู่ที่บ้านกูนูกูอยากเห็นควายลุงพล
ว้าย พูดน่าเกลียดจริงๆอย่าพูดอย่างนี้เราเป็นผู้ผู้หญิง
ก็ผัวกูไม่มาหากูสักทีกูน้อยใจกูอยากรู้ไหมกูต้องการคน
ว้ายพอแล้ว
มึงรู้ไหมเพื่อนถ้าหากมีผู้ชายหลงเข้ามาในห้องกูกูจะให้เขาจิ้มเหมือนหมูมันหมาเลย
พอแล้วหญิงเอ็นน่าเกลียดอายผีบ้านผีเรือนบ้างสิเจ้าค่ะพูดอะไรน่าเกลียด
ไม่เลยล่ะไม่เลยล่ะ ไอ้แป้งโจรเข้าบ้านเร็ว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 
จนเข้าบ้านโทรเลยโทรเลยหนึ่งหกหกเก้าหนึ่งหกหกเก้า
คุณนายครับ
ไม่เอาไม่เอามึงไปล็อกห้อง
โทรเลย ไปแล้วค่ะ
คุณนายครับ ผมขอโทษครับคุณนายครับ
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก
ล็อกแล้วค่ะจริง
เว้ย อีผีกินหน้าเมือง
อะไร
มึงเข้ามาทำไม
ก็บอกให้ไปล็อกห้องฉันก็ล็อกแล้วนี่เจ้าค่ะ
โอ้ยกูบอกมึงไปล็อกข้างนอกแล้วมึงไปอยู่ข้างนอกเลยมึงอย่า
อ๋อล็อกข้างนอกกุญแจกุญแจอยู่ไหนป้ากุญแจกุญแจรอแป๊บนึง
ไป ไป
คุณนายจะจับผมครับ
กุญแจกุญแจกุญแจ
คุณนายครับ ขอลองนะครับคุณนายครับขอขึ้นไปครับ
ยิงเอ็นคะเราจะหาเจอได้ยังไงบ้านเรามันหลังใหญ่มันมีหลายห้อง ว่าเจอแล้วค่ะดอกนี้แน่นอนเลย
ไม่ใช่อันมันกุญแจเหล้า
ก็ลือหาดเรามีเหล้าเข้าด้วยเหรอคะ
ไม่มีเราจะเอาเข้าไว้ตรงไหนล่ะ
เออดอกนี้แน่นอนเลยนี่ดอกนี้ดอกนี้
อันนั้นมันกุญแจโลหี
พูดน่าเกลียดบ้านเราไม่ใช่ช่องกะหรี่จะมีโรงหีได้ยังไง
โลหีเข้าหีออกมึงรู้จักไหมหีเข้า
ได้ค่ะเต็มที่เลยนะคะหญิงเอ็น
ไปล็อกห้อง ไปล็อกห้องเลย
คุณนายครับอย่าจับผมนะครับคุณนายครับ
ล็อกหรือยัง
ล็อกแล้วค่ะ
สวรรค์บันดาลส่งโคยมาให้ฉัน
คุณนายครับ
นี่พนม
ครับผม
เธอรู้ไหมเธอมาขโมยของในห้องฉัน ถ้ามีความผิดรู้ไหม ฉันจะส่งเธอให้ตำรวจดีไหมนะ
คุณนายครับอย่าจับผมส่งตำรวจหรอกครับ
นะ ฉันจะมีข้อยื่นเสนอให้เธอถ้าเธอทำได้ฉันจะปล่อยเธอไป
ผมยอมทุกแนวเลยครับคุณนายครับ
เธอต้องทำให้ฉันสำเร็จความใคร่
เอา คุณนายเป็นไข่คือว่ากินยาครับ
มีมุกด้วย ฉันชอบ ฉันไม่ต้องการกินยา
คุณนายอยากกินหยังกันครับ
ฉันต้องการกินควาย
โอ้ ควายผู้ใดครับคุณนาย
แล้วเธอว่าในห้องนี้มันมีสักกี่คนแล้ว
มีสองควายครับ
เอาที่ไหนล่ะ
ควายคุณนายเด้อครับ
นี่ตะบ้าฉันเป็นผู้หญิง ไม่เอาแล้วฉันไม่เล่นแล้วตกลงจะเอาหรือไม่เอา
ครับ ผมมาเอาครับคุณนายครับผมรักษาศีลหากาเม่ผมถือศีลผมก็ผิดลูกผิดเมียผู้อื่นผมหักเมียผมผู้เดียวคุณนายครับ
ผู้ชีนี่ พี่กายเมียมึงมามามึงเห็นเอาหน้าของน้ำลืมได้เบิดเบิดเบิด มึงมาว่ารักเดียวใจเดียว
คุณนายครับ
มึงจะเอาหรือไม่เอา
บ่เอาครับคุณนายครับ
กูถามมึงมึงจะเอาหรือไม่เอา
ผมบ่เอาจริงๆครับคุณนายครับ
กูถามมึงเป็นครั้งสุดท้าย มึงจะเอาหรือไม่เอา
ผมเห็นบ่ได้อีหลีครับคุณนายครับ
มึงที่ที่หรือไม่ที่
ผมมาสี่ครับคุณนาย
มันมาสีไฟไม่ไงมันมาสีไฟ ข่อยถามด้วยข่อยบางงานมองไหน ข่อยถามเจ้าเนี่ยบอกดีๆปืนข่อยได้นี่ มันมาสีไว้มึงมาสีกูไม่บ่
ครับคุณนายผมเห็นไม่ได้ครับ
มึงมาสีกูมันเหรอถ้างั้นกูสีมึงเอง
โอ้
อีเป็นเอาเชือกมา
คุณนายครับคุณนายอย่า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 ผมเหรอครับคุณนายครับ
เจ้าขา จับไว้เลยค่ะยิงเอ็นจับไว้เลยค่ะจับไว้เลยจับไว้เลยค่ะยิงเอ็นจับไว้จับไว้
คุณนายครับปล่อยผมนะครับ โอ้ย
จับไว้จับไว้จับไว้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณนายครับโอ้ย เนี่ยผมมาคุณนาย
มัดแล้วค่ะยิงเอ็นตามสบายเลยค่ะ
ฉันว่าแล้วเธอต้องไปใส่ไม่รอดหรอก อีเป็น
อะไรอีกค่ะยิงเอ็น
มึงมัดกูแบบนี้แล้วมึงจะให้กูเอายังไง กูมีตั้งหลายท่ามึงจะให้กูเอาท่าเดียวเหรอฮะ
พูดน่าเกลียด
มึงแก้เลยมึงแก้เลยมัดแต่มันไว้ไม่ใช่มัดกูด้วย แล้วมึงก็ไปทำเพลงมาเอามิวสิกให้กูมีความสุขรู้สึกว่าคึกคืนอยากจะได้คน
มิวสิก
คุณนายเอ็ดผมนะครับ
ปล่อยเพลงมาเปิดหรือยัง
เปิดแล้วค่ะ
ชิบหายแล้วคอมแห้งแล้วมัน กูได้ยินแล้ว
โอ้คุณนายครับ เหตุผมเหรอครับ
เร่งหน่อยสิ
โอ้ยคุณนายครับ โอ้ยคุณนายครับโอ้ย โอ้ยคุณนายเหตุผมเหรอครับ โอ้ยดอกโอ้ โอ้ยคุณนายครับ โอ้โอ้ยอยากไก่ผมไปครับคุณนายโอ้ยคุณนายครับ โอ้ยคุณนายครับ โอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ยน้องโอ้ย คุณนายครับอย่าเห็นผมนะครับว่า
หยุด พวกเจ้ากำลังทำอะไรกัน
คนกำลังเฮกัน
พวกเจ้าทำอย่างนี้ได้ยังไง
ท่านเศรษฐีครับ คุณนายที่ข่มขืนผมครับแต่ว่าผมเห็นอะไรครับผมรักษาศีลหากาแม่ผมผิดลูกผิดเมียผู้อื่นผมหักเมียผมผู้เดียวครับท่านเศรษฐี ซอยผมนะครับ
ดีที่เจ้ายังมีศีลธรรม
ครับ
มิฉะนั้นของเมียข้าคงจะหมุนเอเล่เลย นี่รับไปรางวัลสำหรับเจ้าที่ไม่ฆ่าของเมียข้า
ป๊าดรับสินมาก่อนเดี๋ยวได้หลายปนี้เท่ากลับไปรับหาขอครบ
เป็นเพราะฉันเศรษฐีมาใครมันดูทีรุมดีฉันเลยมัวแต่กบเนี่ยเถ่าๆบางยุแต่ละคนอ้วนเนื้อเทือดันห้าจนจะขี้เดียด
<laughs> ตลกจบแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ
ขออนุญาตประ